มากินตามอิโมจิกันอย่างแรก ปืนเหรอ ปืนเนี่ยนะทุกคน มันไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะ พี่จะไปหาที่ไหนเนี่ย ในถังขยะจะมีไหมอ่ะ ปืนเหรอ ใช่ปะใช่ปืนปะ เฮ้ย เฮ้ย ปืน เรามากินกันเลย อย่างที่สอง อะไรอะถังดับเพลิง ถังดับเพลิงจำได้ว่าอยู่ เจอแล้ว เปิดยังไงอะทุกคนเปิดยังไงอะเฮ้ย เฮ้ย ได้มาแล้วถังดับเพลิง เรามากินกันเลย พี่ไม่เป็นไร พี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อย่างที่สามอะไรอะรถของเล่น ดีหน่อย รถของเล่นเหรอจะไปหาที่ไหนอะที่มืดๆนี่จะมีไหมอะ เสียงอะไรอะ เฮ้ยเหมือนเสียงเด็กเลยอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจอแล้วรถของเล่น เอ๊ะ เสียงอะไรอะทุกคน ทุกคนนี่ มากินตามอิโมจิกันอย่างแรกดาบเหรอดาบเหรอจำได้ว่าหลังห้องนะ หลังห้องมีไหมอ่ะ เจอแล้วดาบใช่ไหมอ่ะเฮ้ยเจอดาบแล้วได้มาแล้วดาบ เรามากินกันเลย อย่างที่สอง อะไรอ่ะปอดเหรอปอดเหรอจะไปหาที่ เจอแล้วปอด เฮ้ยเอาปอดมาเอาปอดมาเอาปอดมาเอาปอดเอาปอดมา อย่างสุดท้ายอะไรอ่ะกล้องเหรอกล้องเหรอในห้องครูจะมีไหมเนี่ย เอ้า ไม่มีนี่ กล้องเหรอกล้องอยู่ไหนอะโอ้ เอานี้แทนได้ไหมอะกล้องส่องทางไกล แทนกันได้แหละ ได้มาแล้วกล้องเรามากินกันเลย มากินตามอิโมจิกันอย่างแรกนมนมเหรอ นมก็ต้องอยู่ที่วัวสิ มา มาเจ้าวัว มีนมไหมมีนมให้ลูกกินไหมขอนมหน่อยได้ไหมมีนมไหมอ่ะเอ๊ะเดี๋ยวนะตัวผู้นี่เอ้าวัวไม่มีนมอ่ะทำไงดีอ่ะทำไงดีอ่ะวัวไม่มีนมเลยอ่ะ อ๋อรู้แล้วถ้าอยากกินนมอ่ะก็ต้องก็ต้องดื่มนมโฟร์โมสต์มัลติเกรนสิเพราะอร่อยเข้มข้นและยังผสมธัญพืชอีกสามชนิดมีทั้งข้าวกล้องข้าวโอ๊ตข้าวไรซ์เบอร์รี่สารอาหารสูงมากแคลเซียมสูงถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีโปรตีนและวิตามิน บี สิบสอง วิตามินและแร่ธาตุอีกสิบหกชนิดอร่อยพี่ชอบมากเพราะรสโกโก้เข้มข้นน้องๆอย่าลืมไปตามหาโฟร์โมสต์มัลติเกรนมาเติมพลังแห่งความสุขด้วยกันนะอย่างที่สองอะไรอะโกโก้เหรอแต่มันอยู่ในนมโฟร์โมสต์มัลติเกรนอยู่แล้วนะพี่ต้องหาเพิ่มไหมเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยใช่ปะใช่โกโก้ปะอุ้ยแต่เหมือนช็อกโกแลตมากกว่าจ้างเหอะกินได้เหมือนกันแหละเดี๋ยวพี่บินไปเอาดีกว่า ได้แล้ว ได้มาแล้วโกโก้ เรามากินกันเลย อย่างสุดท้ายอะไรอ่ะข้าวเหรอข้าวอ๋อ ข้าวข้าวอยู่ไหนข้าวข้าว เอา ทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ ทุกคน ข้าวเหี่ยวหมดเลยอ่ะ กินไม่ได้อ่ะ งั้นเดี๋ยวพี่ขอไปปลูกข้าวก่อนนะเดี๋ยวถ้าข้าวขึ้นมาแล้วเราเจอกันใหม่นะทุกคน ข้าวไม่มีเลยอ่ะ ปลูกข้าวก่อนนะ จริงๆไม่ต้องไปหาเยอะขนาดนั้นเพราะโฟร์โมสต์มัลติเกรนมีทั้งนมโกโก้และธัญพืชรวมสามชนิดสารอาหารเพียบสะดวกด้วยใครไม่เคยลองต้องลองแล้วนะมากินตามอิโมจิกันอย่างแรกอะไรอ่ะ iPhone สิบห้า Pro Max ไทเทเนียมเหรอจะไปหาที่ไหนวะเนี่ย iPhone สิบห้า Pro Max พี่จะไปหาที่ไหนดูดิพี่อยู่หมู่บ้านแบบนี้นะจะไปหาเฮ้ยเฮ้ยใช่ปะ iPhone สิบห้า Pro Max ป่ะเฮ้ยดูดิ เฮ้ยยังไม่แตกเลยอะ เฮ้ยไทเทเนียมจริงๆด้วยอะ เฮ้ยทุกคน iPhone สิบห้า Pro Max ไทเทเนียมนี่ เรา กินกันเลย อย่างที่สองหนอนเหรอหนอนพี่จำได้ว่ามันอยู่ตรงนี้ไงเจอแล้วหนอน นี่ได้มาแล้วหนอน เรามากินกันเลย อย่างสุดท้ายอะไรอะแมงมุมหรอแมงมุมพี่ได้ยินว่าอยู่ในห้องเก็บของนะ อยู่ไหมอะ แมงมุมแมงมุม อันนี้ใช่ไหมอะ ไม่น่าใช่แมงมุมไม่น่ามีรอย จุดๆอย่างเงี้ย แมงมุมแมง <laughs> เจอแล้วแมงมุม ได้มาแล้วแมงมุมเรามากินกันเลย แมงมุมนี้ไม่น่าจะมีพิษเนาะ มากินตามอิโมจิกันอย่างแรกอะไรอ่ะมันไม่ใช่อิโมจินี่มันคือคนเหรอ แบ็คพิงนี่ นี่ได้มาแล้วเจนนี่ อืมจีซูสีชมพูด้วยน่ารักอืมโลเซ่สีฟ้าเรามากินกันเลย อย่างสุดท้ายลิซ่าน่ารักที่สุดเลยอืม อร่อย มากินตามอิโมจิกัน อย่างแรกอะไรอ่ะ น้ำแดงเหรอ น้ำแดงเหรอ จะไปหาที่ <gasps> เฮ้ย เฮ้ย เจอแล้วน้ำแดง ใช่ปะแต่ทำไมเข้ามาวางไว้ตรงนี้อะ อะไรอ่ะ โอ้ กินได้ไหมอ่ะ กินได้แหละช่างมันเถอะ ได้มาแล้วน้ำแดง เรามากินกันเลย อย่างที่สอง อะไรอ่ะ กว่างเหรอ ด้วงกว่างเหรอ จะไปหาที่ไหนอ่ะ มันไม่ใช่ฤดูของมันนะ เฮ้ย ใช่ไหมอ่ะ ใช่ไหมอ่ะไอ้ไอ้ไอ้อย่างสุดท้าย อะไรอ่ะ หลอดไฟเหรอ หลอดไฟเหรอ จำได้อยู่ตรงนี้ เจอแล้วหลอดไฟ พี่ยังปลอดภัยดีไม่ต้องห่วง ควันหายหมดเลย มากินตามอิโมจิกัน อย่างแรก อะไรอ่ะ เด็กเหรอ เด็กเหรอ เด็กก็ต้องอยู่ในถังขยะสิ แถวนี้จะมีไหมอ่ะ เด็ก เออเดี๋ยวนะ เหมือนได้ยินเสียงเด็กร้องอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย เด็กอยู่ไหนวะ เด็ก เด็กอยู่ไหน อยู่นี่ปะเฮ้ย เฮ้ย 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 เจอแล้ว เจอแล้ว เจอแล้วเด็ก เจอแล้ว นี่ได้มาแล้วเด็ก เรามากินกันเลย อย่างที่สองอะไรอ่ะ มะเขือม่วงเหรอ มะเขือม่วงต้องอยู่ที่ต้นปะ ตรงนี้ใช่ไหมอ่ะ เอ๊ะ แต่นี่มันสีเขียวนี่ไม่ใช่สีม่วงนี่ สีม่วงอยู่ เอ้ย เจอแล้ว มะเขือม่วง ทำไมมันเหี่ยวๆอ่ะ แก่แล้วแน่เลย ไม่รู้ว่าจะกินได้ไหมอ่ะ หืมกับมีข้าว สุดท้าย ฮะ บ้านเลยเหรอ บ้านเหรอ จะเอาหลังไหนดีอ่ะ เต็มไปหมดเลยอ่ะ เอาหลังนี้ก็ได้ ใกล้ดี ขอโรยพริกไทยหน่อย จะได้อร่อยอร่อย เรามากินกันเลย อะ อะ ฟันหลุดเลยอะทำไมอะโรยพริกไทยแล้วไม่น่าจะแข็งแล้วนะ หรือหรือว่าพี่จะแพ้ปูนซีเมนต์นะ แบบเนี้ยคงต้องพึ่ง Genius ดี เอ็น เอ แล้วแหละ เพราะ Genius ดี เอ็น เอ สามารถบอกได้ว่าจริงๆแล้วเราแพ้อะไร มีความสามารถแอบแฝงแบบไหน และที่สำคัญบอกได้ด้วยนะว่าเรามีสายเลือดชาติอะไรบ้าง อืมขอร้องล่ะ พี่ได้แพ้ปูนซีเมนต์เลยนะ ถ้าพี่แพ้ปูนซีเมนต์นะพี่คงนอนกินบ้านกินเมืองต่อไปไม่ได้แล้วว่ะมากินตามอิโมจิกัน อย่างแรก น้ำแดงเหรอ น้ำแดง น้ำแดงเหรอ น้ำแดงที่จะไปหา เฮ้ย เฮ้ย ใช่ปะใช่น้ำแดงปะเฮ้ย เฮ้ย ดูดิ เจอน้ำแดงด้วยอ่ะ ใครก็ไม่รู้ใจดีเอามาวางไว้ให้ ขอบคุณนะ เรามากินกันเลย อืม delicious <laughs> อย่างที่สองเด็กเหรอ เด็กเหรอ ตามท่อระบายน้ำจะมีไหมเนี่ย เด็กเด็ก <gasps> เฮ้ยชมพูชมพูน่าอะไรอ่ะ เฮ้ย ใช่ปะใช่ปะเฮ้ย เจอแล้วเด็ก โอ้โอใครเอาลูกมาทิ้งไว้ตรงนี้เนี่ย แต่ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวพี่กินเอง เรามากินกันเลย ไม่อร่อย อย่างสุดท้าย ซอมบี้เหรอ ซอมบี้เลยเหรอ ตรงนู้นมีไหมอะไม่มีนี่ แถวนี้ เฮ้ยเฮ้ยใช่ปะซอมบี้ปะเฮ้ย เจอแล้วซอมบี้ ซอมบี้ ซอมบี้ นี่ นี่ เจอแล้วซอมบี้ เรามากินกันเลย